ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ 28นะครับเนาะวันสุด วัน เดือนนี้มี28มื้อเนาะ
แม่นครับ สิ้นเดือน
ครับพ่อแต้มมันจะมาสรุป เลขบนนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ FC เนาะ FC จำได้บ่ครับนี่ ที่พ่อแต้มลงให้ FC ไปเป็นสูตรใหม่เนี่ยที่พ่อแต้มมันเฮ็ดไว้เห็นบ่ครับ มันจะมี9ชุด เนี่ยมันเข้า71แต่ว่าเลขออก17เข้าตกกลับนะครับ เนี่ย เดี๋ยวงวดนี้พ่อแต้มพามาติดตามอีกนะครับ ที่เบิ่งงวดที่ผ่านมา
อันนี้ ค่อยตาม
ครับ
จับมือกัน
งวดนี้ได้ตัวเก่าครับนี่6 7 8แต่ว่าตัวนี้012ครับเดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาชุดนี้มาจับกันอีกเดี๋ยวพ่อแต้มมีเน้นให้เนาะครับเนาะ ครับ แล้วบ่
เดี๋ยวนะครับ
ครับ FC 1 มีนาคมเนาะ
ครับผม1 มีนา
แม่ สวยมันมาเลยมันก็เลยให้
สรุปโค้งสุดท้าย ชัดเจนบ่ครับ FC
สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เขามารับชมนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมให้กับช่องทางของ ช่องพ่อลูกดก พารวยนะครับ
แม่เราก็
ครับ FC งวดนี้มันได้6 7 8ตัวเก่านะครับแต่ทั้งนี้มันได้0 1 2นะครับ เอาพ่อแต้มจิตเอาจับคู่ก็ลองมึงเนาะครับเนาะ6 7 8 0 1
อุ้มบอกนี่ในกัน
2ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มตัดคัดเนียนๆเลยงวดนี้เนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มจับคู่ไว้เบิดก่อนครับ FC มันสิมี8 8 0 8 1ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับ 8 0 8 1 8 2หลัก7 7 0 7 1 7 2หลัก6 6 0 6 1 6 2ครับ โอ้ นี่คือชุดเต็มนะครับ FC วันนี้พ่อแต้มสิคัดเน้นๆให้นะครับ เพราะว่า พ่อแต้มก็สิมีหลักร้อยใส่ให้นำนะครับ นี่หลักร้อยที่พ่อแต้มลงให้ FC ไปเนาะครับเนาะหลักร้อยนี่ วันนี้มันได้4กับ7อีกนะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มจับคู่ให้เน้นๆ วันนี้เลขที่ไม่น่าลงทุนคือยัง71นี่ออกแล้วแม่นบ่ครับ71ออกแล้ว พ่อแต้มก็สิบ่เน้น80นี่ก็ออกล่างแล้ว นะครับ ตัดไป ครับ71ก็ออกแล้ว นะครับ วันนี้ เอาจังซี่ พ่อแต้มสิเน้นให้ที่ 0กับ1ครับ บน สายวิ่งสายหลุด เน้นที่ติด1นะครับ วันนี้เน้นที่ติด1มันสิมี18 17ตัดไปแล้ว16พอแต้มตัดเลยครับ FC 1กับ6ไม่น่าจะมาด้วยกัน หรือ FC มักเก่าก็ได้แต่ว่าพอแต้มนี่ตัดนะครับ มันสิเหลืออยู่70 60 2นี่พอแต้มบ่เอา นะครับพอแต้มสิตัดไปเลยครับหรือว่า FC มาเก่านะครับแต่ว่าส่วนตัวพอแต้มตัดเบิดเลยนี่ นะครับ3หาง วันนี้พอแต้มขอเน้น นะครับ เน้น81ตัวเดียว นะครับวันนี้81พอแต้มสิเอา หลักร้อย นะครับ หลักร้อย มันได้4กับ7บ่ครับ นี่ หลักร้อย4กับ7
เหมือนโอกาส
หลักร้อยได้4กับ7บัดนี้พ่อแต้มสิเน้นที่4 8 1 7 8 1เลข3ตัวบัดนี้ ระวัง1881นี่ FC กลับตัวไว้นำนะครับก็สิมี4 1 8 7 1 8นี่ครับ
มันบ่ค่าข้อ ได้กินมันถึงมันค่าข้อแม่บ่ กินมาละ
เป็นเลข3 4หางเลข3ตัวเป็นตัวกลับกันซื่อๆเนาะ FC เนาะ ครับพ่อแต้มเน้น1881ตัวเดียว นะครับ หรือว่า60 FC มักก็เอา นะครับ60 70มักก็เอา ส่วน61มักก็เอานะครับแต่ว่าพ่อแต้มว่ามันบ่มานำกันนะ6กับ1ครับ พ่อแต้มที่เน้นตัวเดียวเลย8118ตัวเดียวงวดนี้ครับ481 781 418 718นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ FC เนาะโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว นะครับ ชัดเจนบ่ครับ หลักร้อยสูตรนี้พ่อแต้มลงให้ FC ไปแล้วมันได้4กับ7อีกนะครับพ่อแต้มเอามาใส่นี่4กับ7นี่ ครับ เอาวันที่1มีนาคม66เนาะครับเนาะสรุปโค้งสุดท้ายบน พ่อแต้มเน้นที่ให้0กับ1เน้นที่1นะครับ เหลืออยู่81 71ออกแล้ว17งวดที่ผ่านมา61ไม่น่าจะมาด้วยกัน หรือว่า FC มักก็เอาหลักร้อยมาจับใส่ร่องเมืองได้ครับเด้อ นะครับส่วนตัวพ่อแต้มเน้นตัวเดียวเลย8118ตัวเดียวเน้นๆนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับ ครับมื้อนี้ก็วันที่28แล้วมื้ออื่นก็เป็นมื้อรัฐหวยรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอยืนยันคำเก่าเด้อครับเด้อมักตัวใดเฮาก็ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเขามาแล้วขันมักขันชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนี้นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์เนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม